โรค Leptospirosis หรือที่ชาวบ้านเรียกว่าโรคฉี่หนู เป็นโรคที่ติดต่อจากสัตว์สู่คน มีอันตรายร้ายแรงถึงขั้นเสียชีวิต ซึ่งมีสาเหตุจากการได้รับเชื้อเลปโตสไปราอินเทอโรแกนจากการสัมผัสโดยตรงกับปัสสาวะหรือเลือดของสัตว์ที่ติดเชื้อ รวมถึงน้ำและดินที่ปนเปื้อนเชื้ออีกด้วย สาเหตุหนึ่งที่ทำให้ผู้ป่วยเสียชีวิตมาก เนื่องจากโรคชนิดนี้สามารถปรากฏอาการได้หลายรูปแบบ ซึ่งคล้ายกับโรคติดเชื้อหลายโรค เช่น มาลาเรีย ไทฟอยด์ ไข้หวัด ไข้เลือดออก เมลิออยโดซิส สครับไทฟัส และไวรัสตับอักเสบ เป็นต้น ซึ่งจะมีผลต่อการวินิจฉัยโรคของแพทย์ ดังนั้นการตรวจทางห้องปฏิบัติการจึงมีความสำคัญมาก ทั้งการตรวจเพื่อวินิจฉัยโรค Leptospirosis และการตรวจเพื่อแยกโรคติดเชื้อประเภทอื่น ชุดตรวจวินิจฉัยโรค Leptospirosis ชุดนี้เหมาะสำหรับห้องปฏิบัติการในถิ่นระบาดของโรค ใช้งานง่ายและมีความไวสูงถึง 100% ชุดตรวจวินิจฉัยโรค Leptospirosis ประกอบด้วยสไลด์เคลือบเชื้อเลปโตสไปรา 25 แผ่น Conjugate Anti-Human IgM FITC 1 ขวด Conjugate Anti-Human IgG FITC 1 ขวด Positive Control Serum 1 ขวด และ Negative Control Serum 1 ขวด ขั้นตอนการทดสอบ เริ่มจากการนำสไลด์ซึ่งเคลือบด้วยเชื้อ Leptospira ที่แช่เย็นไว้ออกมาผึ่งลมให้แห้ง จากนั้นเจือจางซีรั่มเป็น 2-4 Serial Dilution โดยเจือจาง 1:50 ถึง 1:3,200 ต่อจากนั้นหยดซีรั่มที่เจือจาง 7 ไมโครลิตร ลงบนสไลด์หลุมที่ 1-7 ตามลำดับจำนวน 2 แถวสำหรับตรวจ IgG และ IgM แล้วนำสไลด์มาวางในกล่องความชื้น อุ่นให้ร้อนที่อุณหภูมิ 37 องศาเซลเซียส นาน 30 นาที ล้างสไลด์ด้วย PBS จำนวน 3 ครั้ง นานครั้งละ 5 นาที ผึ่งสไลด์ให้แห้ง ขั้นตอนต่อมาทำการหยด Conjugate Anti-Human IgG FITC และ Conjugate Anti-Human IgM FITC ปริมาณ 7 ไมโครลิตร ลงในแถวที่ 1 และ 2 ตามลำดับ วางสไลด์ลงในกล่องความชื้น อุ่นที่อุณหภูมิ 37 องศาเซลเซียส นาน 30 นาที หลังจากนั้นล้างสไลด์ด้วย PBS จำนวน 3 ครั้ง นานครั้งละ 5 นาที แล้วผึ่งลมให้แห้ง สุดท้าย mount สไลด์ด้วย glycerol buffer pH 8.5 ถึง 9 ปิดทับด้วย cover slide ขนาด 24 x 60 มิลลิเมตร แล้วนำไปตรวจด้วยกล้องจุลทรรศน์ฟลูออเรสเซนซ์ การอ่านผลที่ได้จากการทดสอบ ผลบวกจะพบตัวเชื้อเลปโตสไปราเรืองแสงสีเขียว โดยจะให้คะแนนตามการเรืองแสงจากบวก 4 ถึงบวก 1 และรายงานระดับ antibody titer สูงสุดที่ให้ผลบวกมากกว่า หรือเท่ากับบวก 2 โดยมีเกณฑ์ตัดสินโรคเป็นผู้ป่วยกำลังติดเชื้อ Leptospirosis เมื่อ IgM มากกว่าหรือเท่ากับ 1 ต่อ 100 หรือระดับ IgG ในซีรั่มที่ 2 สูงกว่าหรือเท่ากับ 4 เท่าของซีรั่มแรก ในกรณีผลลบจะไม่พบเชื้อเลปโตสไปราเรืองแสง และ IgM จะต้องน้อยกว่า 1 ต่อ 100 จึงจะแสดงว่าไม่พบการติดเชื้อ การเก็บรักษาชุดทดสอบชุดนี้ควรเก็บไว้ที่อุณหภูมิ 4-8 องศาเซลเซียส ชุดทดสอบ 1 ชุด สามารถใช้ตรวจกรองได้ถึง 250 ตัวอย่าง